รัฐบาลหรือหน่วยงานเทศบาลหรืออื่นๆเพิ่นก็ประกาศให้เฮาเตรียมความพร้อมมาละเพื่อนๆแต่ปีนี้มาเร็ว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 มากเพื่อนๆแบบยายจ๋านี่ก็โอ้ยลูกๆหลานๆก็บอกว่าดูแลเจ้าของเด้อแบบเรากังวลนะเพื่อนๆเราวิตกกังวลแบบ คือสติสิแตกนี่แหละเพื่อนๆเฮ็ดอะไรเนาะลูกสิออกมาหรือว่าทางนั้นสิเป็นอะไรเอาแล้วทางนี้กับแบบนี้ขนาดยายจ๋าขนาดนี้พ่อบ้านก็ศูนย์วุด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 ทางฝั่งทางนี้แบบว่าโอ้ยมันโพดโพคือบ่จัดการยังให้ขั้นเด็ดขาดแท้แบบนี้ นายกก็โอ้ย หาคนที่พัฒนาเก่งๆหาคนที่ตัดสินใจเฉียบขาดเฉียบขาดนะ ให้มันเด็ดขาดไปเลยแบบนี้เนาะทหารจากฮุนเซนนะ <laughs> ฮุนเซน ขนมเส้นนะสั่ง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 แต่ตัวที่เขาสั่งเขาไม่ได้อยู่แล้วนะคะเขามี เครื่องบินส่วนตัวเขาบินไปถึงไหนแล้วค่ะเขาก็ทิ้งให้ประชาชนลำบากนะประชาชนเนี่ยก็โอ้ย ก็ลำบากนะเป็นแพะรับบาปไปแบบนี้เนาะเพื่อนๆแล้วกลยุทธ์ของการ ใช้ของเขามันก็ไม่ค่อยจะถูกวิธีเนาะเป็นเป็นเป็นวิธีที่หมารอบกัดเนาะเพื่อนๆเป็นวิธีที่หมารอบกัดทำไมไม่ไม่สู้ตัวต่อตัวแล้วไปสู้ใส่ประชาชนนะนะเพื่อนๆจุดเป้าหมายของเขาโรงพยาบาลบ้านเรือนของประชาชนนะคะ เขาล็อกไว้นายเขาสั่งแบบนั้นแบบนี้เพื่อนๆเขาไปถึงใส่แล้วแบบนี้นะเพื่อนๆเขาล็อกไว้ให้ทำแบบนี้แบบนั้นแต่คนที่อยู่ข้างหลังหรือว่านาย เขาค่ะกระตากระตุยฟรีฮะล่ะเพื่อนๆแล้วฝั่งเราก็ก็บ่ได้อยากให้เกิดการสูญเสียเนาะเพื่อนๆก็บ่อยากให้เกิดการสูญเสียคือกันพี่น้องเฮา ก็เลือดเนื้อเชื้อไขเนาะเพื่อนๆเราก็ไม่อยากให้พี่น้องเราเป็นอย่างแบบนี้เนาะเพื่อนๆอันนี้ก็หลายๆเรื่องราวหลายๆความรู้สึกที่ถาโถมเข้ามานะตอนนี้นะคะเพื่อนๆของของยายจ๋านะคะเพื่อนๆ มาวันนี้ก็รู้สึกว่าดีใจมาครึ่งหนึ่งที่ หน่วยงานที่เข้าไปช่วย เพื่อนๆก็ขอบคุณเรือนะคะ เรือที่เข้าไปช่วยจากนครศรีธรรมราชเข้ามาเมื่อวันที่ยี่สิบห้านะคะเพื่อนๆลูกยายจ๋าก็ออกมาตอนเก้าโมงเนาะเพื่อนๆหรือว่า หลายๆท่านหลายๆหน่วยงานเขาก็ออก ก็จุดที่บ่ค่อยง่ายคนก็เต็มแบบนี้นะการอยู่การอาศัยใครจะออกมา ใครจะออกมาก็ต้องมีที่พักพิงแบบนี้นะเพื่อนๆแต่ถ้าในมุมมองของยายจ๋า มันก็เผื่อแบบว่ามันฉุกเฉินเราจะไปได้จังไดเฮาสิเฮ็ดจังไดแบบนี้ ก็ให้เขาอยู่ก่อนแบบนี้นะเพื่อนๆ ให้เขาอยู่ตรงจุดนั้นก่อนบ่แม่นว่าเออใครออกมาได้ไม่ได้ถ้ามีที่พักพิงถึงออกมาแบบนี้ก็พูดไม่ถูกเนาะเพื่อนๆอันนี้หลายๆเรื่องราวนะคะเพื่อนๆหลายๆเรื่องราวหลายๆเรื่องเล่าแต่ก็มีคำว่าขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือ มาเข้ามาช่วยเหลือนะคะเพื่อนๆที่นี่บ้านนาที่นี่ยโสธรเห็นบ่ลมวอยๆลมแรงแกว่งหำไปทางใดเพื่อนๆมันบ่แกว่งลงมาใส่ให้ใส่หน้าแห้งๆอันนี้บ่ โอ้ยผู้เฒ่ามันบ่อยากแกว่งเนาะ นี่ บรรยากาศ โอ้ย อู้ บรรยากาศนะคะ ข้าวความอย่างงามเพื่อนๆ ข้าวยายจ๋าปีนี้ ประสบผลสำเร็จมากๆงามเพื่อนๆ มีจะอยากรอให้เขียวเพื่อนๆ ยายจ๋าหว่าน ขนาดหว่านใส่หว่านใส่ตอนน้ำท่วมเนาะ ยายจ๋าก็ขอกำลังใจอีกได้หาน้ำท่วมก็ได้ ท่วมมากจนดูดจนไปสั่งยายจ๋าโอ้ย เอา เพราะว่าเราไม่ได้มีเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เยอะอะนะเพื่อนๆ ยายจ๋าก็พูดแบบนี้อยู่แล้วเนาะเพื่อนๆ เราไม่ได้มีเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เยอะสิเฮ็ดแนวได้ ถ้าท่วมแล้วไปบ่เสร็จนะ แต่บังเอิญเขาไม่ไปหมด เพื่อนๆ เขาไม่ไปหมด เขาไม่ไปหมด ก็ยังมีสิ่งที่ ทำให้เรายิ้มออกยิ้มได้ งามกว่าปีที่แล้วนี่อีกเพื่อนๆ แต่เขายังเราก็ยังบ่กล้าหว่านปุ๋ยบ่กล้าหว่านขี้งัวหลายกลัวเขาเค็มตายอีกเพื่อนๆ รอน้ำรอน้ำสถานเดียว รอน้ำสถานเดียวนะคะพี่ๆเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสถานการณ์อึมครึมอึมครึมทางฝั่งบ้านก็ว่ายังตกอยู่ได้จ้านะเพื่อนๆแต่ก็ลดลงเขาก็ไปตึกปลาตึกสะดุ้งอาหา ทำวิกฤตให้เป็นโอกาสไปหา ปลา ไปตึกสะดุ้งเนาะเพื่อนๆช่วงนี้ก็ได้ปลาทำเป็นปลาแม่ไข่นะเพื่อนๆปลาแม่ไข่จากแดดปลาตากแดดนะครับปลาตากแดดแม่น้ำศรีสงครามอ่าปลาปลาแห้งแบบนี้นะคะเพื่อนๆหรือเราเอามาขายแบบนี้ เพื่อ เราก็อยากได้ค่าน้ำเมือกน้ำมันหลายๆอย่างมาตุนมาตุนเสบียงมาตุนเสบียงเพื่อนๆถ้าใครไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นั้นๆสิบ่จักนะคะเพื่อนๆแต่ว่าความตกอกตกใจหรือเราอยู่ในนั้นก็บ่แตกต่างกันความห่วงใยนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นความห่วงใยของหลายๆท่านหลายๆบ้านเนาะค่ะเพื่อนๆหลายๆท่าน